สวัสดีค่ะ วันนี้ก่อนกลับนะคะ เราก็จะมากินข้าวนะคะกับน้ำพริกเหมือนเดิมเลย เมนูเดิมๆแต่อร่อยนะคะ อันนี้ อะไรนะ ไข่เจียวชะอมกับน้ำพริกปลาร้าเอ้ยไม่ใช่น้ำ <laughs> น้ำพริกกะปิ อืม
นมที่มันต้มไก่
อันนี้ยำใบมะกอกนะคะ ใครเคยกินบ้างอร่อยมาก จะเปรี้ยวจะเปรี้ยวนะคะ ใบมะกอกจะเปรี้ยวทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอาไปยำ อืม อืมอร่อย มะเขือเนี่ย น้ำพริกน้ำพริกกะปิ
ไม่ต้องทะเลาะกัน อย่างนี้แล้วเด็กอะมันยังเด็กอะ
นะ
อืมข้าวหนุนอร่อยป่ะ
อืม กินข้าวกับช้อนไม่ถนัดเลย
ใช้มือดิ
ทำมือด้วยนะ นี่มันโอ้ มันหนาวอะกินกินช้อนอะ
อืมมะเขือของโปรด เอ้า
เจ๊กันเลย
เขาบอกว่าเขาบอกแขกจะมาบ้านถ้าเกิด
ใครจะมา ใครมาบ้านไม่ได้ปะ
ถ้าเกิดว่า
ฮะ
เอออะไรนะ
ช้อนชนกันไง
ช้อนชนกันอะแบบ
นานเอาเลย
<laughs> อืม
เฮ้
อืมอร่อยหอมมากอร่อย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนมาบอกมินี่ พี่มีมีอะไรไม่อร่อยบ้าง
ก็เขาไม่เคยกินแบบนี้
อร่อยทุกอย่าง
กินข้าวเลย
นะกินข้าวอะไรซิมป่ะ
เดี๋ยวเขาไปเยอะเขาจะไปเขาไม่รอนะ ไม่รอแล้วไปก็ไปเลยแล้วจะไม่กินแล้ว
อืมยำนี่ก็เปรี้ยวอร่อยดี
อืม
มีรายการรอ
แล้ว เราต้องห่อกลับ เดี๋ยวถุงมาห่อ
อันนี้มีหลายช้อนแต่อันนี้ไม่มีช้อน
ก็ถึงว่าไง
มะเขือยาวนี่โคตรแซ่บเลย
อะไรอะไรจะห่อไป
เนี่ย มะกอกอะ
เออก็ให้ไปอยู่แล้ว
มะกอกน้ำพริกอ่องแล้วหน่อยไม่อยากได้แล้ว แม่แม่ แม่ เดี๋ยวนี้ไปไม่ทำน้ำพริกอ่องแบบ ที่ใส่มะเขือเยอะๆอะเหมือนที่ครูพัชรินชอบกินเมื่อก่อนอะ ที่ครูพัชริน รอหนูกินข้าวทุกวันทุกวันตอนสมัยก่อนอะ เมื่อก่อนมีประจัน
น้ำพริกอันที่เก่านะก็เอาไปให้หมดกันนะเอาไปถึงกินก่อนนะสิ
อันเนี้ยนะ
เออ
ได้ เดี๋ยวซินจัดไป
น้องจัดไปสามถุงแล้ว
ซินบอกสวดสวด
เค็มก็ถ้าจะต้มก็ ชอบเค็มก็น้ำปลาที่รสใส่หน่อยเพราะว่าแม่ไม่ได้ต้มต้ม เค็มไม่ได้ดองเค็ม
น้ำพริกอะแยกเป็นถุง
มาวันก่อน วันที่ สามสิบมั้งโทรมา
โทษทำไม คิดถึงย่า
บอกไปแหง ยังไม่ไปโอนตังค์ให้น้องเลย
เห็นแต่ว่าไอ้ไอ้นึกเห็นไอ้นั่นว่าตะกี้ไอ้นึกไอ้นึก ลูกไอ้นึกไอ้นึกไหนก็ไม่รู้
ก็มีนึกเดียวนี่แหละ
ว่าหมอเขามาตามเลยอะ ขี่รถทัวร์มา เขาถือบ้านแล้ว
ที่ไหน
ส่งไปหนองคายแล้ว
เหรอ
เมื่อตะวันเนี่ย
อ้าว
ไม่กินไม่เลยเคยรู้ชัดแล้วกับข้าวน่ะกินไปน่ะ
จะจริงหรือเท็จก็ไม่รู้นะ
น่าจะจริงแหละ
เก็บกิน อร่อยมากเลยของ
หมอเขาคงแบบมาเช็คถึงบ้านอะเพราะ แม่ไปไหนตรงนี้ก็ ใส่หน้ากากนะแม่รู้ไหม
งานแต่งไม่อยากจะไปเลย
โอ้อย่าไปไปแม่ แค่ซองก็พอแล้ว
แต่ไม่ไปแล้ว
ฮะ
ไม่ไปก็ไม่ต้องใส่ซอง
ซองมัน อืม
จริงเปล่าไม่คงจะจริงมาก
คือยัง
ไปบางทีรถทัวร์มาบ้างงั้นนะ
พ่อบอกว่าไม่ยอมเด็ดก้าน
อืมไม่ได้ก้านแข่งออก
คนไม่มีฟันก็เคี้ยวยาก
ฝีมือใครฝีมือซินอ่ะ
โอ้สนใจก็มาเก็บมะปรางกันอีกเนาะ เดี๋ยวตั้นมาเก็บมะปรางอีก ถ้ามีก็ช่วยกันเก็บมะปราง ปีที่แล้วเยอะเลยนะ
ผักจานนี้ไม่มีคนแตะเลย
นี่ถ้าติดเยอะ
มิ้นแตะอยู่คนเดียว
ไม่มืออ่ะ อืมจริง อืมจริงๆเลยพ่อกล้างมันเยอะอย่าง
แนวกั้นแขออก
อืม
มะเขือเผา
ชิมผัก อ่ะ อ่ะผักเนี้ย ไม่ถึงอายุลืมเลย
กินแบบบ้านๆอร่อย
อืม น้ำพริกกะปิ
อุ่นนะ ที่มัวไปอยู่กันในบ้าน
ตอนบ่ายว่าจะไปบ้านไปหนองดินดอยเหมือนกันเนี่ย ลูกอีแกะ
อืม
บวชหลานอีแกะ
อะไรวะ
มันมันมามันมาบอกแล้วไม่ไปก็น่าเกลียด
อะไรหรองานแต่งเหรอพ่อ
บวช
อ๋องานบวช
ต้องใส่ซองเขาด้วยดิ
อืมอยู่ตรงนั้นนะ
อันนี้อร่อยนะพี่
เพราะนี่ใส่ซองเยอะสุดเท่าไหร่
สามร้อยสองร้อย เนื้อคนมาก ไกลๆญาติกันจริงๆนั่นห้าร้อยพันนึงก็แล้วแต่
ข้าวครับ อยู่ห้อง ครับบาง
อยากกินแต่อันเนี้ยไม่อยากกินหมูสับ
ประชาน้องกินข้าวเยอะป่ะ กินข้าวเยอะป่ะ
หมดตังค์
ดีมาก มากินมากินข้าวต่างจังหวัดมากินกินข้าวกันเยอะอยู่บ้านไม่ค่อยกินข้าวเลยสองต้องบอกให้อด มาแล้วมา มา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 ครับลูก มามา เอานอนเนี้ยนอนเลยนอนเลย
ไม่มีผ้าห่มปอ
โอ้ผ้าห่มเหรอเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
นะ
ผ้าห่มนี่ไง
ไม่ใช่มันไม่
เอาผ้าห่มนี้แหละเนาะ
ไม่เอา
อุ้ยดื้อระวังเอ็กกี้มันกินตับนะ
เออเอาเอา
ไปไป
เอาเอา
ขัดไม่ได้จังหวะนี้
เอาเลยเอาเลยตามใจฉัน
เมนกำลังมา
ตามใจฉันตามใจฉัน
เอาขนุนนั้นไม่เอาเลย
โอ้ เอาสิ
ต้องบังมันเลยนะ
ยังไม่หมดจานเนี่ย เอาละครับ ไหนเอามือไหนจะเอาไหน
หยิบไปเลย
มีอันนี้ด้วยนะ
ขนุนต้ม
อันนี้ผัดขนุน ตอนแรกว่าแกงหน่อไม้
ไหน
โอ้
อันนี้
ผมพัน เอาผมพันตรงไหนได้พอ
มือในรถก็ไม่เอาละ
ผมพันคอ กูก็เพิ่งจะรู้เนี่ย นะ เออนะ
มะเขือเผา ฟินมาก มันจะหอมกลิ่นถ่านอ่ะอร่อยมาก
มันไม่ใช่กรุงเทพ ไปกรุงเทพก่อน
ผักนี้แบบว่า
ไม่ใช่ไม่
กินผักแบบ วัวยอมแพ้ควายยอมแพ้
บ้านผมไม่ใช่
บ้านนี้เป็นครัวสองระบบเตาถ่านกับเตาแก๊สฮะ ส่วนมากชอบทำเตาถ่านเพราะว่าเตาถ่านอาหารจะอร่อยกว่า หอมกระทะ อืม แซ่บจริงๆ
ข้าวมันไม่มีอะไรแล้ว
ฉันจะกินขนมอันใหม่ ฉันจะกินขนมลูกบอล ฉันก็กินขนมลูกบอลแต่ว่าฉันจะ
ก็เดี๋ยวไปแวะ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อมา เออไอ้นี่กินแล้วเนี่ย ฮะ เนี่ยน้ำขวดเนี่ย
อืม กินเล่นอร่อย
นะน้ำขวดเนี่ย
แซ่บดิ
อืมกรามใหญ่มากเลย ต้องไปเหล่ากราม
ให้ให้
เหล่ากรามตรงนี้
ให้
<laughs> หน้าเล็กๆแบบเนี้ย
มันเนี่ยเอาให้ไอ้นั่นให้มันแล้วหลอดไม่มีป่ะ น้ำซ่า
ก็ จริงๆก็จะไม่อิ่มนะแต่ว่าไม่อยากกินเยอะ
เตรียมไหม
ขับรถ พอ
มินนี่กินผักเยอะกว่าข้าวอีก
เอาให้หอมปากหอมคอ
นี่นะป้าโล
เดี๋ยวง่วง
แล้วกูเอารถ
เก็บของเขารถเหรอ
แล้วตัวรถนะก็
ออกอาหารเองดีกว่าเว้ย
ในตู้ในกระทะไอ้ ที่ใช้หมูกระทะน่ะ
ไม่มีใครแก่ได้เลย
อืม
เดี๋ยวรอ
มะเขือคืน
เดี๋ยวกูแกะให้ลูก
กับน้ำพริกกะปิ อืม อร่อย อิ่มแล้วอ่ะกินไม่หมดกินข้าวกินผักเยอะเกิน อิ่ม
เดี๋ยวก่อนกูเอารถ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มินด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย วันนี้ถ่ายวันที่ วันนี้วันที่ สองค่ะโอเค